ตอนนี้เราอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับ ตอนนี้ บริเวณก็เป็นโรงเรียนสตรีศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พ่อควานก็ได้บรรทุก รับจ้างขับรถนะครับ รับจ้างขับรถบรรทุกน้องช้างมา2เชือกอันไหนเชือกนี้นะครับ อันนี้ก็อีก2เชือกนะครับ แต่เชือกที่พ่อควานบรรทุกมาก็จะเป็น2เชือกนี้นะครับ ไม่ใช่รถพ่อควานนะครับ แค่พ่อควานนี้ บรรทุกมานะครับ รับจ้างขับรถนะครับ ก็จะมี สวยแต่งสวยมากเลยนะครับ ขบวนนะครับ โดยจะมีช้างทั้งหมด 24 เชือกนะครับ แต่อยู่ตรงนี้2เชือก และจะมีอีก2เชือกฮะสวยๆนะครับ อยู่ตรงนั้นนะครับ อันนี้ไว้ให้ท่านผู้ว่าร้อยเอ็ด มาขี่นะครับ อันนี้คือกำลังถ่ายรูปอยู่นะครับ ก็จะมีการถ่ายรูป อันนี้กำลังจะเริ่มขบวนนะครับ ดูนะครับ ดูสาวๆร้อยเอ็ดก็มีแต่คนสวยๆนะครับ นี่ เป็นนักเรียนนักศึกษาจากทาง โรงเรียนนะครับ รวมถึงมีน้องๆทหารนะครับ ขบวนจะตั้งตรงนี้นะครับ นี่ขบวนจะตั้งตรงนี้เลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ ฝั่งนู้นใส่เสื้อแดงๆนี่เป็นทหารนะครับ อันนี้ก็คงจะเป็นโอ้นะครับ นี่นะครับหนุ่มๆนักเรียนนักศึกษานะครับหนูน้อยนี่หนูน้อยวัยใส อันนี้ก็ชื่อน้องช้างชื่อ พายทองคำนะครับ ผมส่วนเชือกนั้นก็จะเป็น อะไร ทองแดงพายทองแดงนะครับ อันนี้พายทองแดงเนาะ นี่นะครับสวัสดีครับ สวัสดีจ้าคิดถึงน้องมิ้นน้องไปอยู่ที่ไหนคะเป็นอ๋อน้องอยู่ที่ ดำเนินสะดวกนะครับ อยู่ปางช้างเผือกนะครับพ่อควานก็คิดถึงเหมือนกันคิดถึงเหมือนกันนะครับ แต่ก็อย่างว่าเนาะ น้องก็ไปอยู่กับเจ้าของใหม่แล้วนะครับพ่อควานก็ไม่สามารถที่จะ ได้ไปดูน้องเลยนะครับ ก็ได้แต่ฝากเจ้าของใหม่ให้ดูแล น้องมิ้นให้ดีๆนะครับ ผม พ่อควานสวัสดีครับสบายดีนะครับ ครับผมสวัสดีครับ ก็รอไปหาหมอนะครับ วันที่31มีนานี่แหละพ่อควานจะไปหาหมอนะครับ คิดถึงน้องมิ้นโอ้ผมก็คิดถึงเหมือนกันครับ คุณแม่นะครับ แม่ควานนี่ยิ่งร้องไห้ทุกวันเลย แม่ควานนะครับ แม่ควานนี่อู้ร้องไห้นะครับ คิดถึงน้องมิ้นนะครับ แม่แม่ แต่ก็อย่างว่านะครับ เรา ไม่รู้จะพูดยังไง ไม่รู้จะแก้ตัวยังไงนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็เลย รับจ้างบรรทุกน้องช้างสองเชือกมานะครับ มาที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงเรียนสตรีศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่รถที่พ่อควานรับจ้างขับมานะครับ เป็นรถคันนี้นะครับ จาก รถของน้องไซทองนะครับ น้องไซทองเป็น วันนี้พ่อเพชรไม่ว่างนะครับ ก็เลยให้กับ
มาทุกปี
พ่อควานนี่
ช้างตัวนี้
ขับมานะครับ นี่
มาทุกปีนะเนี่ย
วันนี้พี่บัวงามจะไปอยู่กับเจ้าของแล้วอ่ะเป็นไรเนาะนะครับบัวงาม ใครบอก
ไหน
พี่บัวงามจะไปอยู่กับเจ้าของ เจ้าของแล้ว บัวงามไหนจักแล้วบง
เจ้าของไหนเจ้าของ
ลุงรุ่นน่ะเนาะ
เออ
นี่
น้องพลายบัวงาม
อ๋อ งานร้อยเอ็ดช้าง22เชือกใช่ครับ
24 24
ก็จะมีทางจังหวัดจ้างมา22ทางโรงเรียนสตรีศึกษาจ้างมาอีก2เชือกเป็น24เชือกนะครับ คุณแม่ ตอนนี้ทางนักเรียนทางอาจารย์กำลัง ขอถ่ายรูป น่ารักสวยๆกันทุกท่านเลยหนุ่มๆรูปหล่อโอ้ยนะครับ น่ารักจริงนะครับ คนร้อยเอ็ดนี่มีแต่คนสวยๆเลยนะครับ คุณแม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางอาจารย์เป็นคุณครูนะครับ จ้าให้พ่อควานกับครอบครัวพ้นจากทุก โศกโรคภัยขอบคุณครับ คุณแม่น้ำทิพย์ขอบคุณมากๆครับผม
บัวงามไหนพลายบัวงามไหน
แม่ใหม่ไพ่บัวงามไหนเนาะพอดีลุงศักดิ์แกถามนะครับ นี่ลุงศักดิ์นะครับนี่ลุงศักดิ์
สวัสดีครับ
ท่านก็เจ้าของช้างนะครับจะให้ผมขับรถมาส่งตลอดเลยลุงศักดิ์นี่ครับ
ไปตลอดไปตลอด
คุณแม่ก็คงจะเคยเห็นเนาะลุงศักดิ์นะครับ จากช่องอะไรช่องเมยัง
ไม่ใช่ช่อง
เมนางแม้แต่ก่อน
ของผมเหรอ ช่องของผมคือช่องควานศักดิ์พลายทองคำครับ
พ่อบัวเงินเป็นโอ้พ่อบัวเงินตอนนี้ สงสารมากเลยคุณแม่นะครับ ไม่มี มันไม่มีหญ้าเลยนะครับ ไม่มีหญ้าอีกอย่างน้องก็ตกมันนะครับ น้องก็ตกมันเนาะอยู่แต่ในต้นมะขามนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็เป็นช่วงหน้าแล้งด้วยนะครับ หน้าแล้งหาหญ้ายากนะครับ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่รักและเป็นห่วงครอบครัว น้องมิ้นขอบคุณคุณแม่ที่เป็นห่วงพ่อควานบัวเงินนะครับไพรบัวเงินด้วยนะครับ บัวเงินหรือเปล่าควานโฮใช่ใช่ครับ บัวเงินของไพรของควานโฮครับ คุณแม่ที่เคยเดินกับน้องมิ้นอันนี้ก็คือเป็นน้องทหารจากทางร้อยเอ็ดนะครับ นี่ น้องๆก็เข้ามาร่วมด้วยนะครับ นี่ น้องทหารของเราก็มีแต่คนรูปหล่อเลยนะครับ นี่ดูนะครับแม่ๆ เอ้า บัวเงินจะไปอยู่กับเจ้าของบ่
เจ้าของที่ไหน
ควรโห่ไหม อ่ะครูพิทักษ์เสียไปขึ้นบ่
จักแล้ว
อ่ะอันนี้พ่อควานก็ยังไม่รู้นะครับเดี๋ยว ถ้ายังไงเดี๋ยวจะ ลองไปถามควานโฮดูอีกทีนะครับคุณแม่
รายงานของใคร
จักระว่าบัวเงินหรือเปล่านี่คุณแม่เราอาจจะเขียนผิดนะ บัวเงินคะจะไปอยู่กับเจ้าของอ๋อ แสดงว่าเจ้าของเขาจะเอาไปคืนใช่ไหมคุณแม่
บัวเงินนะ
อาโฮอาโฮ
โอ้โหไหน
อาโฮบ้านเลาะบ้านผมเด้บัวเงินอาสร้างที่ครับขาขลังพิการไหม
โอ้ บ้านคุณนะ
ดูช่องน้ำพุ เขา เมื่อคืนค่ะจะไปวันนี้อ๋อ เดี๋ยวถ้าลงไลฟ์ยังไงเดี๋ยวพ่อควานจะลองโทรถามควานโฮดูนะครับว่าจริงไหมนะครับ เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ถามนะครับเมื่อวานนี้ ก็คุยกันแต่เรื่อง
งานบุญพระเวทีมหาชาติครับ
ทำมีดทำตะขอนะครับ
งานของ
อันนี้ก็เป็นงานยังนี่
งานบุญพระเวท
เป็นงานบุญผะเหวดของทางจังหวัดนะครับ
เทศมหาชาติ
ร้อยเอ็ด
บุญพระเวทเทศมหาชาติถูกต้องแล้ว
บุญผะเหวดเทศมหาชาตินะครับ
บุญพระเวทมันต้องเทศมหาชาติอยู่แล้ว
อันนี้เป็น น้องช้างที่
วันนี้มาแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างครับ หิวไหม ไม่หิวแต่ร้อน แต่ร้อนใช่ไหมแต่ธรรมดาไม่ใช่คนเราอยู่
อันนี้ก็อีกจะเป็นเชือกนี้ไม่รู้ว่าเชือกอะไรนะครับอีกหนึ่งเชือกแม่ๆก็คงจะเคยเห็นนะครับเชือกนี้แล้วก็เชือกนั้นก็คงจะเคยเห็นกันนะครับหลายๆช่อง ก็คงจะเคยไลฟ์อยู่นะครับเพราะว่าช่วงนี้พ่อควานก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์เลย ครับ ก็รู้สึกว่าทางจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยคัดแต่น้องช้างที่สวยๆมานะครับ ส่วนมากจะเป็นช้าง เพศผู้นะครับช้างงาสวยๆเลยนะครับมา บางครั้งเราก็ไม่กล้าที่จะไปไลฟ์เชือกอื่นนะครับเพราะว่าทางเจ้าของช่องนะครับเราต้องขออนุญาตก่อนนะครับ บัวเงินเพิ่งมีบ้านสงสารควานโฮ ไม่ได้ดูแลแล้วจริงค่ะ ช่องน้ำพุไลฟ์ควานโฮก็อยู่ด้วยค่ะอ๋อ ก็คงจะเป็นจริงนะครับถ้าคุณแม่ว่า อย่างนั้นก็คงจะใช่แหละครับผมนะครับเดี๋ยวพ่อควานจะ ลองถามควานโฮอีกทีนะครับตอนเย็น ทองคำลุงศักดิ์ ทองคำลุงศักดิ์มาด้วยบอกเขาว่า
ครับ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 ผม
โอ้มาด้วยนะครับลุงศักดิ์
ครับช่วยติดตามด้วยนะครับฟานศักดิ์พลายทองคำนะครับ
นี่แม่ใหม่ครับแม่ใหม่นะครับ
ฟานศักดิ์พลายทองคำนะครับสวัสดีครับ
ครับผม อันนี้ก็จะเป็นรถขบวนนะครับ นี่ทาง
ควานศักดิ์ลุงทองคำยังไลฟ์สดอยู่ทีนี้
อ๋อนะครับผม
โอ้ไอควานศักดิ์นะควานศักดิ์
เดี๋ยว
สสลามหาอากาศกอไก่ไม่มีดอดึงนะ
ผมจะพาแม่ๆไปดูนะครับ น้องๆนักศึกษาที่แต่งตัวนะครับ จะร่วมขบวนนี้นะครับ มีความแตกต่างยังไง
นี่ทหารจริงๆเลยนะทหารจริงๆเลยนะครับนี่ทหารจริง
อันนี้ใช้น้องทหารจริงๆเลยมาร่วมขบวนนะครับ ส่วนทางนางรำหรืออะไรอย่างนี้ก็คงจะเป็นใช้นักศึกษา สมัคร แล้วเดี๋ยวพาแม่ๆไปดูตั้งขบวนนะครับ คุณแม่ นะครับ ขอบคุณแม่ใหม่ที่ยังรักและคิดถึงพ่อควานนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่มอบให้กับครอบครัวน้องมิ้นนะครับ ก็ดีใจนะครับ ที่คุณแม่ไม่ทอดทิ้งนะครับ ก็ยังมาพูดคุยกับพ่อควานนะครับ ดีใจมากๆครับผม อ้าวแม่ขนมจีน ท่านสร้างบ้านให้แล้ว อย่างไรเนาะ ติดตามนานแล้วค่ะลุงศักดิ์อ๋อ ขอบคุณครับ สวัสดีลุงศักดิ์ค่ะโอ้ลุงศักดิ์อยู่นู่นนะครับลุงศักดิ์ไกลอยู่ครับคุณแม่ นี่นะครับ เจ้าของช้าง เอากลับไปดูแล เองเศร้าเลยค่ะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับบางครั้ง ก็ เขาก็จะไปดูแลเองนะครับ
ป้ายตามเลย7ป้ายสนับสนุน
เดี๋ยวพาไปเริ่มต้นเลยนะครับคุณแม่ นี่ก็คือน้องๆนักศึกษานะครับ จากโรงเรียนสตรีหรือเปล่านะครับพ่อการก็ไม่รู้ มองเห็นหรือเปล่าเนาะคุณแม่นะครับ เพราะว่าอาจจะ สะท้อนนิดนึง ส่วนข้างหน้าตรงนู้นนะครับ ตรงที่มีสูงๆเป็นรูปแคนนะครับ คุณแม่จะมีช้างอยู่ที่นู่นประมาณ22เชือกนะครับ อยู่ที่นู่นโอ้ย20เชือกนะครับ ก็นู่นนะครับ อยู่ตรงที่สูงๆจะมี20เชือกนะครับ แต่อยู่ที่โรงเรียนสตรีศึกษานี่ มีอยู่4เชือกนะครับ เอาไว้ต้อนรับทางผู้ว่า2เชือก แล้วก็ทางของ โรงเรียนอีก2เชือกนะครับ นี่ สงสัยเริ่ม เคลื่อนขบวนแล้วนะครับ งานนี้มีช้างทั้งหมด 24 เชือกนะครับ คุณแม่ มี 24 เชือกเลยนะครับ คุณแม่น้ำทิพย์บอกว่าไม่เป็นไรนะครับ อยู่กับใครก็ได้ขอให้น้องช้างมีอาหารการอยู่ที่ปลอดภัย ใช่ครับคุณแม่นะครับ ก็คงจะเป็นจริงนะครับ วันนี้ก็อากาศก็คงจะร้อนเหมือนเดิมเนาะคุณแม่นะครับ อากาศนี่ รู้สึกว่าจะร้อนมากเลยนะครับ ก็เป็นห่วงน้องช้างนะครับ อากาศร้อนๆนี่ ยิ่งมาเดิน ทางคอนกรีตหรือทางลาดยางด้วยนะครับ โอ้สงสารนะครับ นี่มองไม่เห็นเลยนะครับคุณแม่โอ้นะครับ กล้องผมไม่ชัดหรือเปล่าเนาะคุณแม่นะครับ ฝนแก้วเรือนรอง กันจอบกันหลอน ตอนนี้ทาง ขบวนก็คงจะไป จุดเริ่มต้นเนาะคุณแม่นะครับ ออกจากทางโรงเรียน แล้วนะครับกำลังเคลื่อนออกจากทางโรงเรียนจะไป เริ่มต้นที่ตรงนู้นนะครับ ตรงที่มีช้างที่รออยู่20เชือกนะครับ ส่วน4เชือกตรงนี้รอรับท่านผู้ใหญ่นะครับ อาจจะเป็นท่านผู้ว่าท่าน หลายๆท่านนะครับ นี่ที่รอรับอยู่นะครับ ตรงนี้นี่นะครับนู่นขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นแล้วนะครับ ขอโทษแม่ๆด้วยนะครับพ่อควานอาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์ของแม่ๆนะครับ ไม่รู้เป็นไรเลยโทรศัพท์พ่อควานอยู่ๆก็ มัวๆไปเลยนะครับ มัวไปเลยนะครับ มองไม่เห็นคอมเมนต์ของคุณแม่นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าแม่ๆเห็นภาพหรือเปล่า ภาพชัดหรือเปล่านะครับ ก็ไม่เห็นไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาแม่ๆมาดูช้างนะครับ ช้างที่มาร่วมขบวน4เชือกนะครับ แล้วก็เสร็จจากนั้น <laughs> พ่อควานก็จะอาจจะลงไลน์นะครับ เพราะว่า พ่อควานนี่ มองไม่เห็นแม่ๆเลยนะครับ นี่เชือกที่ท่านผู้ว่าขี่นะครับ นี่เชือกนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้แม่ๆก็คงจะรู้ว่าเป็นเชือกไหนนะครับ ก็คงจะรู้ชื่อนะครับ อันนี้อีกหนึ่งเชือกนะครับ ที่มาร่วมนะครับ มาร่วมรับ อาทิตย์ ก็เหลือทางสองเชือกนะครับ เป็นของลุงศักดิ์นะครับ นี่กับ พายทองแดงนะครับ ที่เหลืออยู่นะครับ ก็จะได้รับทางคณะอาจารย์นะครับ ขึ้นบนหลังช้างแล้วก็จะได้ออกไปเลยนะครับ ไปร่วมขบวนนะครับ คุณแม่ ก็ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่คุณแม่ไม่เคยทอดทิ้งครอบครัวของพ่อควานนะครับ ที่มาพูดคุยกับพ่อควานอยู่นะครับ ดีใจนะครับพ่อควานดีใจนะครับ ถ้ายังไงก็ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะครับ ก็อยากบอกแม่ๆนะว่าพ่อควานก็ยังรักและคิดถึงน้องมิ้นเหมือนเดิมนะครับ ถึงน้องจะไปอยู่กับเจ้าของใหม่ แต่เราก็ คิดถึงนะ มันเป็นความรักความผูกพันที่เรามีให้ต่อน้องมิ้นนะครับ ก็ต้องขอโทษแม่ๆด้วยนะครับ ที่พ่อควานได้ขายน้องมิ้นไปนะครับ แต่พ่อควานก็อยากบอกแม่ๆว่าพ่อควานรักและคิดถึงน้องมิ้นอยู่เสมอนะครับ ทุกวันนี้ก็ตั้งแต่น้องมิ้นไป นะครับ รู้สึกว่าอะไรอะไรมัน ไม่ดีขึ้นนะครับ ไม่ดีขึ้นเลยนะครับ มีแต่แย่ลงนะครับ มีแต่แย่ตั้งแต่น้องมิ้นไปนี่ นะครับ จากเราเคยทำงานเบา กลับมาเราต้องได้ทำงานหนักกว่าเดิมนะครับ นะครับ วันนี้ขอขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะครับพ่อควานขอลงไลฟ์นะครับ คุณแม่เพราะว่ามองไม่เห็นเลยนะครับ สงสัยเป็นคุณแม่อะไรเนาะนะครับ โทรศัพท์ข่อยมันเป็นหยัง
รอก่อน
คือมันบ่แจ้งไปซื่อๆเนาะ แม่นบ่
ไม่ใช่มันเกี่ยวกับแสง
บ่ แสงหายบ่ลุง เออแม่นแม่นดึงมา เอออาจสิแม่น เออนั่นเนาะโอ้ยโทรศัพท์ข่อยคือเฮ็ดบ่เป็น เออสู้ลุงซักบ่ได้เลย สวัสดีคุณแม่พัฒนาครับผมสวัสดีครับ สวัสดีคุณแม่พัฒนามากๆเลยนะครับ รักและคิดถึงแม่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีคุณแม่รัตนพรนะครับ สวัสดีคุณแม่
ไป
พี่น้ำทิพย์นะครับ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะครับ ผม ก็ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะครับพ่อควานก็รักและคิดถึงแม่ๆทุกท่านนะครับ
ขบวนมันจะต้องไปเส้น
วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาไลฟ์มาพูดคุยกับแม่ๆนะครับ วันนี้โอ้นี่ มองเห็นภาพแล้วนะครับ คุณแม่
พวกเขาอยู่นั่นหรือว่าพวกเขาอยู่
จะรอตั้งแต่ว่าอยู่ตรงข้างป่าไม้มองไปเห็นต้นไม้ต้นนั้นนะครับ
ครับ
อ๋อ
จะไปเซตอยู่ตรงนั้น
ปีที่แล้วนะ
แม่นครับปีที่แล้วครับ
เพิ่นแห่จักโมงครับนี่
เพิ่นตอนนี้ขบวนเริ่มทยอยออกไปตอน4 โมงครับแต่ตอนนี้ก็
ขบวนเริ่มต้นทยอยไปแล้ว
4 โมงครับเพิ่น
อันนี้ทางโรงเรียน บ่ฮอดค่ำจีครับ
ขบวนที่
บ่
บอครับแล้ว
เดี๋ยวแป๊บเดียว
ย่างโดนกับเที่ยง
อ๋ออันนี้แห่
ย่างโดนกับเที่ยง
แห่อ้อมอันหยัง
บ่ได้แห่
บึงพระลานชัยนำบ่ครับ
บ่ไปเฉียดๆไปเลย
โอ้ไปไกลๆอู้อยากให้แม่ๆได้เห็นบึงพระลานชัยนะครับ ของร้อยเอ็ดนะครับ ว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ
เอาไป รอดู
สวัสดีคุณแม่พัทราค่ะสู่เด้อพ่อควานขอบคุณครับ คุณแม่ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม
หรือว่าเขาจ้างมาแล้วอย่าง
ขอบคุณทุกกำลังใจจากแม่ๆนะครับผม
คุณมาวันนี้ถือว่าคุณเสียเวลา
สวัสดีค่ะแม่รัดโอ้ดีใจนะครับ
คุณจะไป
ที่เห็นแม่ๆกลับมาทักทาย
คุณไปคิดตัวนั้นนะคุณไป
ขอบคุณแม่ๆนะครับ
ไปไหนก็โวยวายตรงนั้น ไม่น่าจะโวยวาย ยังไงก็จ้างมาแล้ววันหนึ่ง
ไป
ตรงนี้ เอาพวกตะเกียบเร็ว
ตรงนึงนี่นะ
อ๋อ
เดี๋ยวเขาออกมานะเด็กเป็นบ้านเด็กสองสามคนนี่แหละ
อืม
ได้ไม่ใช่ไหมอันนี้น่าจะใช่
ไอ้ขึ้น
ใช่ไหม
เออใช่ใช่
เด็กนี่บอก
อันนี้ใช่อันใช่ไหมเนี่ย
ขึ้น
ขึ้นตรงเวทีเลยครับ
มีสองคนเห็นปะ ขึ้นคนละตัวเลย
ครับผู้หญิงขึ้นตัวนู้นก็ได้
อ๋อ
ผู้ชายขึ้นตัวนี้ เอาพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ไอ้ นี่มานี่
ไอ้เรื่องตรง ที่ป่าไม้
คอยอยากให้ไลค์เดือเด้อพ่อควานขอบคุณครับแม่พัทราขอบคุณนะครับ บรรยากาศ มาดูเขาเรียกอะไรเนาะคุณแม่เป็นนักเรียนนักศึกษาจากทางโรงเรียนศึกษาวิทยานะครับ จะขึ้นช้างแล้วนี่ครับน้องๆนะครับ ก็คงจะเป็นน้องผู้หญิงขึ้นหนึ่งตัว แล้วก็น้องผู้ชายขึ้นอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่
แยกกันเหรอคะ
เอ้าไม่รู้นะครับเห็นบอกว่า ตัวละเชือกแล้ว
ผู้หญิงผู้ชายแยกกัน
แยกกันเลยบอกครับ อ้าวผู้หญิงขึ้นเชือกนั้นเลยนะครับ
น้องผู้หญิงไปก่อนเลย
น้องผู้หญิง เดินขึ้นอีกหนู
เอาเด็กขึ้นอีกชั้นหนึ่ง
ช่วยด้วยอาจารย์ขยับขึ้นไปอีก ระวังหน่อยเด้อ
ขอหน่อยนะคะ
เอาขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง ขึ้นอีกชั้นหนึ่ง เอา ได้บ่ล่ะ จับแยงไว้ล่ะจับแยงเหยียบ ฮึบฮึบ
จับสบายตัวเองค่ะลูกจับสบาย
อารมณ์ด้วย นะครับ อันนี้คือพลายทองแดงให้กับน้องผู้หญิงขึ้นนะครับ ส่วนอีกเชือกนะครับ ก็จะเป็น น้องผู้ชายนะครับสวัสดีครับแม่รัต
ค่อยถ่ายรูปได้ไหมครับ เอา เดี๋ยวให้
อ่ะ มาขึ้นเลย เอามาขึ้นทางนี้ก็ได้
No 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 no
หนุ่มๆมาขึ้นด้านนี้เลย
พี่อ้อถามถ้าลอดท้องช้างได้ไหม
เดี๋ยวให้เสร็จก่อนครับรอดเลย
สวัสดีพ่อควานค่ะรักยังรักและคิดถึงครอบครัวพ่อควานอยู่เสมอครับพ่อควานขอบคุณครับแม่รักขอบคุณครับผม อ่ะคุณแม่นะครับ สัญญาณขัดๆนะครับ ผมขอลงไลฟ์นะครับ
เหยียบเลยเหยียบเลยลูก ปล่อยขาสบายสบายโต้ มินี่กลางได้ไหมลูกมินี่ถ้าไม่กลางไม่เป็นไร กลางกลางแอนไหมลูก ไปเลยลูกไป กลางให้สุดลูกกลางให้สุด
ใช่